สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ กับเสาร์วันที่ยี่สิบหกธันวาคมครับ บ่าวตึงมีงัวครับ งัวตัวนี้ได้ลูกมาแล้วสองตัวครับพี่น้องครับ ท้ายสูงร้อยยี่สิบห้าบวกครับ ราคาถูกแห้งครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับเพิ่นกำลังกินหัวอาหารอยู่ครับ สูงร้อยยี่สิบห้าบวกครับยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดพุ่นนะครับพี่น้องครับเป็นงัวเครื่องดำครับ งัวเชียงเจียงเครื่องดำตอนนี้เพิ่นกำลังกินหัวอาหารอยู่ครับ เมื่อวานเพิ่นผสมแล้วครับผสมพอหุดตันครับให้พี่น้องไปรุ่นเอาครับ ผสมวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบห้าธันวาคมครับ เมื่อนี้ก็วันที่ยี่สิบหกนาะครับเนาะยี่สิบหกธันวาครับ ผสมเมื่อวานครับพี่น้องครับบ่าวตึงผสมเองครับ ฮุตตันครับ พร้อมราคาสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ ถูกแห้งครับตัวนี้ครับเป็นว่าสีแดงครับ ดำครบเครื่องครับ ตอนนี้กำลังกินหัวอาหารอยู่ครับพี่น้องครับ หน้าตางามครับตัวนี้ครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับกินหัวอาหารอยู่ครับ เล็บดีคอขาดีครับไม่มีปัญหาครับขาบทกบถอนครับกับนมสีเต่าครับนมงามๆครับนมสีเต่าครับ ดำครบเครื่องครับราคาถูกแห้งครับสำหรับท่านใดสนใจครับ เพศกับเพศดำครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับงวดตัวนี้ครับได้ลูกมาแล้วสองตัวครับพี่น้องครับ นาซื้อนาเลี้ยงครับถูกแห้งคุ้มค่าคุ้มราคาครับตัวนี้ครับ ใครสนใจครับติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ไฟแดงมาทางกุกขปุ่นประมาณห้าร้อยเมตรครับโทรหาบ่าวตึงได้ครับ โอ้สูงสูงอยู่ครับพี่น้องครับร้อยสิบเจ็ดสิบแปดแล้วครับงวดตัวนี้ครับ กินเฟื่องดีกินหัวอาหารดีครับพี่น้องครับ ตัวนี้บ่าวตึงสิแถมยาบำรุงให้น้ำครับตัวนี้ครับ เพราะว่าเมื่อวานผสมแล้วครับ ผสมแล้วก็เลยยาฆ่าพยาธิบ่ได้ฉีดให้ครับ งัวงามครับตัวนี้ครับ บ่ผิดหวังครับซื้อไปครับราคาถูกแห้งครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับงวดตัวนี้ครับ ท่านใดสนใจครับโทรมาหาบ่าวตึงด่วนครับ ราคาเบาๆครับมื้อนี้ครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ เคยมีลูกมาแล้วสองตัวครับ สำหรับท่านใดสนใจครับไกลๆบ่าวตึงมีรถรับส่งครับว่าแต่โทรมาหาสอบถามบ่าวตึงได้ครับ วันที่ยี่สิบหกธันวาคมครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ครับทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมบ่าวตึงตลอดมาครับ นี่นะครับรถจะนำไปส่งครับ จอดเทียบท่าแล้วครับโทรมาเลยครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเท่านั้นครับสำหรับงัวที่ผสมแล้วครับมือว่านครับผสมพอฮุตตันครับ ตัวนี้ถ่ายจากมุมไกลครับพี่น้องครับ ใหญ่อยู่ครับสีแดงเข้มครับ ดำครบเครื่องครับงัวตัวนี้ครับ ตอนนี้กำลังกินหัวอาหารอยู่ครับช่วงเช้าๆครับกินหัวอาหารครับ ก็อยากจอยจักน้อยครับก็บ่ถือว่าจอยแห้งครับตัวนี้ครับ นาซื้อนาเลี้ยงครับตัวนี้ครับ รับประกันเลยครับว่าพอซื้อแห้งครับ เบิ่งใกล้ๆครับรายละเอียดครับ หน้าตางามอยู่พี่น้อง แข้งขาครับแข้งขาครับ เงาหางครับพี่น้องครับเงาหางครับ เพศเป็นเพศดำครับ สีดีอยู่ครับใช้ลูกดีครับงวดตัวนี้ครับบ่ผิดหวังครับซื้อไปครับ สำหรับท่านใดสนใจครับโทรมาหาบ่าวตึงด่วนนะครับเด้อสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ สำหรับงวดที่ผสมแล้วครับตัวนี้ครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามครับ สวัสดีครับ